ทุกคนฟังเราก็อยู่ซัพพอร์ตหัวใจเราเดี๋ยวนี้นะคือ 2- องสามอาทิตย์ที่แล้วเราต้องการกระเป๋าใบนี้มากเราชอบกระเป๋าถุงเราก็เลยก็เออมันน่ารักดีใส่ของไปทํางานกุ๊กกิ๊กเป็นกระเป๋าถักก็เอฟมาหนึ่งใบสีเขียวนี้ก็ชอบสีเขียวนีหน้าหลักแล้วก็เอฟสีชมพูมาอีกหนึ่งใบสีเป็นสองใบก็ในๆนก็สั่งจากต่างประเทศแล้วก็เอฟมาสองใบคือชมพูนีแล้ว สีเขียวนี้ใช่ไหมทุกคนดังน,นั้นเรื่นมี้เปนสนีมาส่งมาถึงทุกคนเป็นอย่างนี้ทุกคนทุกคนเป็นได้ให้ข้าพเจ้าถักเองทุกคนไอ,อ,อ้ก็เกิดจากจะพูดไอ้ห้าแล้วล่าจะพูดไม่ได้เกรงใจลุงเอเดี๋ยวลุงเอห่าว่าพูดจาไหมพอทุกคนมันคืออะไรทุกคนมันคือกระเป๋าอะไรทุกคน ก็เป่าดีไอวายทุกคนไม่ได้อ่านให้ดีก็นึกว่ามาถึงก็จะดีๆอย่างนี้เลยนึกว่ามาถึงบ้านเราก็จะเป็นอย่างนี้เลยสบายเลยทุกคนเราไม่อยากได้มมาแล้ว่าทุกคนเราไม่อยากได้หนาวทุกคนเราทำไม่ต